ปาระเบิดก็เลยหนีไปบวชกับสันติอโศกยี่สิบปี แต่อยู่สันติอโศกยี่สิบปีก็ทำงานมากจนป่วย ก็เลยลาออกจากสันติอโศกไปอยู่ไต้หวันสิบสามปีละ คร่าวๆโดยส่วนตัวจะมีความรู้เรื่องแพทย์ นิดหน่อยเพราะว่าที่ไต้หวันเนี่ย เก่งเรื่องแพทย์ทางเลือกเหมือนกัน ตอนที่ไปอยู่ปีแรกๆรู้สึกว่ามีคนพาหมอเขียวไปอยู่อาตมาก็เลยได้พาหมอเขียวเที่ยวรอบเกาะอยู่ช่วงหนึ่ง ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้รู้จักคำว่ากัวซาก็ได้นะ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยมาไต้หวันมาอเมริกาครั้งนี้กะว่าจะอยู่ให้ได้ห้าเดือนนะ เพื่อเก็บตัวเขียนหนังสือเรื่องพุทธศาสนาสามมิติคือเรื่อง เถรวาท มหายานแล้วก็วัชรยาน ซึ่งเป็นเรื่องที่คนเดี๋ยวนี้ เกิดมาแล้วไม่รู้ว่าเป้าหมายชีวิตจะเกิดไปเพื่ออะไร นะ แล้วก็มาศึกษาพุทธศาสนาก็เหมือนกับไม่รู้ว่าจุดยืนตัวเองอยู่ตรงไหนนะน่าสงสารบางคนจะเรียนพุทธศาสนาเนี่ยต้องไปเริ่มต้นที่อินเดียต้องไปเรียนภาษาบาลี จะเรียนพุทธมหายานต้องไปหัดภาษาจีนกลางก่อน หรือจะเรียนถึงวัชรยานนั่นต้องปีนเขาขึ้นไปหาไดไลลามะถึงทิเบตอย่างเงี้ย อันนี้คือความเป็นเปลือกของพุทธศาสนานะ จริงๆพุทธศาสนาเนี่ยทำแค่ที่พลตรีจำลองศรีเมืองพูดก็พอแล้วก็คือกินให้น้อย ใช้ให้น้อย ทำงานให้มากที่เหลือจุนเจือสังคมจบ พระไตรปิฎกสี่สิบห้าเล่มโยนทิ้งลงทะเลก็ได้ ไม่ต้องอ่านนะแค่ทำให้ได้ตามเนี้ยนะ ฝึกตนเองกินให้น้อย ทำงานให้มาก แล้วก็บริโภคนิยมให้น้อยลง จะทำอย่างนี้ได้ต้องเข้าหมู่กลุ่มแบบที่หมอเขียวเขาทำขึ้นนะ การรวมตัวเป็นองค์กรเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ยากอาตมาอยู่สันติอโศกยี่สิบปีเนี่ย เป็นขงเบ้งของสันติอโศก เป็นกุนซือเพราะว่าพวกสายธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นพวกนักบริหาร นะอาตมาจะเป็นคนจัด เขาเรียกว่าหน่วยจัดตั้งของสันติอโศก นะแต่พอทำตัวเองจนป่วยแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวก็เลยลาออกเลยนะก็เรียกว่าเหมือนกับประชดตัวเองนิดหน่อยว่าเอ๊ะทำไมทำตัวเองแล้วป่วยที่ป่วยก็คือเป็นโรคบรอนไคติสนะคือถุงลมอักเสบเรื้อรัง แพทย์แผน เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วบอกว่ารักษาไม่หายนะ แล้วก็ออกจากประเทศไทยแล้วก็ลาออกจากสันติอโศกเลยเมื่ออายุประมาณสี่สิบห้าปีนะ นั้นตอนนี้อายุห้าสิบแปด นะ ก็ ออกไปจากประเทศไทยแล้วก็ไปดูที่สิงคโปร์มาเลเซียจุดท้ายไปลงที่ไต้หวันก็ไปพบว่าที่ไต้หวันเนี่ยนอกจากมี มหายานซึ่งคนไทยไม่รู้จัก อาตมาก็เขียนหนังสือเล่มหนึ่งออกมาให้นะซึ่งซึ่งเรื่องนี้จะเหมาะสำหรับพวกเราเพราะว่าการรวมตัวของคนไทยเนี่ยมีปัญหามากคือคนไทยเนี่ยถ้าคนคนเดียวเนี่ยเราสู้ฝรั่งได้ แต่คนคนไทยสองคนสู้กับฝรั่งสองคนเนี่ยชักจะสูสี แต่ถ้าฝรั่งสามคนสู้กับคนไทยสามคนเนี่ยคนไทยแพ้เลย เพราะคนไทยจะหันมากระทืบกันเองก่อน <laughs> แล้วคนไทยมีวัฒนธรรมเถรวาทคือสอนให้เพ่งโทษถือสาจับผิดกันเก่งมาก อันนี้เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมที่ทางเถรวาทเนี่ยจะสอนไปสอนมากลายเป็นเน้นไปทางด้านหาข้อบกพร่องจากตัวเองกลายเป็นไปเห็นข้อบกพร่องของคนอื่นนะแต่เมื่อที่ไปอยู่มหายานเนี่ยได้ไปเห็นองค์กรพุทธในไต้หวันเนี่ยนะองค์กรอาตมาโชว์นะนี่คือหนังสือที่อาตมากำลังเชียร์คือองค์กรพุทธฉือจี้เป็นองค์กรที่เน้นการทำงานรวมกลุ่มบรรลุธรรมเป็นทีมนะแล้วก็จะทำให้ทีมไทยเนี่ยไปฟุตบอลโลกได้ เพราะทีมไทยทุกวันนี้ยังไปฟุตบอลโลกไม่ได้ เพราะว่าพอคนไทยเนี่ยอยู่กันไปนานๆสักพักหนึ่งทำงานกันไปสักพักหนึ่งก็จะรำคาญหงุดหงิดถือสาอยู่กันไปไม่ได้นานนะแต่สิ่งที่การรวมตัวจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตซึ่งจะเป็นคนไทยรุ่นใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่อาตมาตั้งใจจะทำให้เกิดขึ้นคือให้คนไทยเนี่ยมีการปฏิบัติธรรมสามข้อคือหนึ่งให้เกียรติคนอื่นอย่าด่วนสรุปคนอื่นและเป็นข้อที่สำคัญมากคนไทยเนี่ยด่วนสรุปคนอื่นเร็วมากเลยเพราะคนไทยใจร้อนนะประเทศเราประเทศร้อนสองคนไทยเนี่ยมองลบเก่ง positive thinking ไม่ค่อยเป็น หาน้อยมากคนร้อยคนเนี่ยจะมี positive thinking เนี่ยไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วข้อที่สามเอื้ออาทรน้อยไปนะเอื้ออาทรน้อยไปประมาณแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยอาตมาได้ร่วมกับคนไทยกลุ่มหนึ่งนะพาคนไทยระดับชั้นสูงของประเทศเนี่ยไปดูงานที่ไต้หวันมาแล้วหมื่นกว่าคนเสียเงินคนละ สามหมื่น บาทบินไปดูห้าวันพาหมอพาอาชีพคนที่มีสีคือสีขาวพยาบาลแล้วก็ครูนะเป็นการปฏิวัติเชิงวัฒนธรรมของประเทศไทยเลยแล้วก็ได้เอาบุคคลเหล่านี้กลับมาที่ประเทศไทยบุคคลเหล่านี้จะเป็นคนชนชั้นสูงของประเทศเลยมีเงินเดือนสูงมีความรู้มีสถานะกลับมาเปลี่ยนประเทศไทยเชิงปรมาณูคือทำให้เกิดคำคำหนึ่งซึ่งคนไทยไม่เคยเกิดคือคำว่าจิตอาสานะฝีมืออาตมานะเป็นทำให้คนไทยเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่าฉันไม่ต้องบรรลุธรรมก็ได้ขอให้ฉันมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นนะอันนี้เป็นหัวใจของมหายานเลย นะอันนี้คือสิ่งที่เรากำลังเปลี่ยนแปลงประเทศไทยในเชิงปรมาณูคือต้องใช้เวลาทำสักห้าสิบปีคนไทยรุ่นใหม่ในอนาคตเนี่ยจะเป็นคนที่มีความสุขเพราะ ได้ช่วยคนอื่น คนไทยสมัยก่อนรุ่นเราเนี่ยถ้าฉัน มีความสุขเรารู้สึกว่าเราจบละนะแต่คนไทยในอนาคตเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีประสิทธิภาพคือเมื่อฉันได้ช่วยเหลือคนอื่น ฉัน happy เราจะต้อง up คนไทยขึ้นไปอีกอีกเกรดหนึ่งให้ได้ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งทำด้วยความภาคภูมิใจแล้วทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะก็จะทำต่อไปเรื่อยๆจะต้องเปลี่ยนคนไทยเนี่ยให้ถึงขั้นเป็นประเทศมหาอำนาจทางพุทธศาสนานะเหมือนกับสมัยพ่อคุณรามคำแหงซึ่ง สมัยก่อนเนี่ยประเทศไทยเราเป็นมหาอำนาจด้วยกระดิ่งเพียงใบเดียว หน้าพระราชวังใช้วิธีการบริหารปกครองแบบปิตุลาธิปไตย คือเห็นทุกๆคนเนี่ยเป็นพี่น้องกันแต่คนไทยเดี๋ยวนี้เห็นเป็น ศัตรูนะนี่คือคือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมาประมาณสักพันกว่าปีมานี้เองนะคนไทยเราเปลี่ยนไปด้วยกระแสที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะจนลืมรากฐานของตัวเองแล้วว่าเอ๊ะเราเป็นคนประเภทไหนมาก่อนนะ งั้นเมื่อเราสามารถเปลี่ยนในความคิดคนเองได้แล้วเนี่ยจิตตัวแรกซึ่งหมอเขียวเน้นมากเลยคือคนเราเนี่ยเดี๋ยวนี้มีวิบากกรรมมากคือชอบตัดสินคนอื่น แล้วก็มีจิตไม่ดีซึ่งเมื่อกี้น้องคนนั้นมาบอกแล้วเมื่อตัวเองเครียดแล้วเนี่ยมะเร็งมาก่อนเลย นะเพราะฉะนั้นคนเดี๋ยวนี้เนี่ยเมื่อจิตเครียดแล้วเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาก็ไม่สามารถที่จะ ฆ่ามันได้นะฉะนั้นอันดับแรกเลยที่อยากจะฝากไว้นะสำหรับอาตมาเนี่ยได้ประโยชน์มากเมื่อไป ไต้หวันก็คือสามารถมองทุกเรื่องเป็นบวกได้นะนี่คือวรยุทธ์ของอาตมาเลยนะวรยุทธ์ชั้นเซียนที่อาตมาจะทำก่อนตายก็คือไม่ว่าอะไรต่างๆก็เกิดขึ้น มองบวกนะเมื่อวานนี้อาตมาแอบเอาหนังสือของหมอเขียวไปอ่านเนี่ยนะอาตมาขอขอเอ่อกระตุ้นเลยนะว่าหนังสือเล่มนี้พลาดไม่ได้เลยนะหมอเขียวได้โชว์วรยุทธ์ของตัวเองว่าหมอเขียวเนี่ยบำเพ็ญบารมีมากี่ชาติก็ไม่รู้หนังสือเล่มเล็กๆที่หมอเขียวเขียนไว้เนี่ย นะเล่มหนึ่งสั้นๆมากเลยพูดถึงเรื่องการไม่ยึดตัวยึดตนการทำงานเพื่อเสียสละเพื่อส่วนรวมเนี่ยเล่มนั้นเป็นหัวกะทิมากเลยคนทำงานเนี่ยจะต้องมีจิตถึงขั้นนั้นเลยนะถึงจะทำงานระดับมหาภาคหรือทำงานระดับ เพื่อส่วนรวมได้ขนาดนี้นะอันสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะเป็นคนไทยรุ่นปัจจุบันนี้ที่กำลังเกิดการวิกฤตแล้วจะเปลี่ยนประเทศไทยในอนาคตได้ แต่ไม่ใช่เปลี่ยนเพราะ ความขัดแย้งเราจะต้องเปลี่ยนด้วยการลดตัวเราเองเนี่ยลงไปช่วยเหลือคนอื่นนะฉะนั้นจุดที่ในอนาคตประเทศไทยจะเปลี่ยนก็คือเราจะมีคนรวยกลุ่มหนึ่งนะ คือคุณท่านนี่แหละอาตมาเป็นคนรวยนะอาตมาเป็นลูกเศรษฐีมาบวช ไม่ใช่คนสิ้นไร้ไม้ตอกเช้าเย็นเพลนอนบับพักผ่อนค่ำจำวัด ไม่ใช่เราเป็นคนรวยมาบวชนะคนรวยที่มาบวชก็เหมือนกับพระพุทธเจ้ามาบวชแล้วอุทิศชีวิตตนเองเสียสละไม่มีเงินเดือนนะบวชสามสิบกว่าปีใช้ชีวิตส่วนรวมเหมือนกับทางสันติอโศกเนี่ยที่เขาสอนให้รู้จักกล้าจนทนเสียดสีหนีสะสมนิยมสร้างสรรค์นั่นแหละคือสวรรค์นิพพาน ใช่ไหมสวรรค์นิพพานไม่ใช่ว่าไปอยู่ในป่าในถ้ำอยู่ในที่ใดที่หนึ่งแล้วก็นิพพานไม่ใช่นิพพานเนี่ยอยู่กับ ท่ามกลางมนุษยชาตินะนี่นี่คือสิ่งที่อาตมาไปเห็นในไต้หวันนั้นฝากไว้ด้วยว่าองค์กรของคุณที่จะเกิดในอเมริกาเนี่ยนะจะเป็นองค์กรที่ยิ่งใหญ่มากถ้ามีสามหลักการนี้อยู่เพราะคนไทยในอเมริกาเนี่ยใครๆก็รู้กันมานักหนาแล้วว่ารวมตัวกันยากนะพอรวมๆกันไปก็แตกแตกเพราะคุณขาดสามหลักการนี้หนึ่งคุณไม่เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ย เป็นคนดีคนไทยเนี่ยระแวงเก่งมากแล้วเริ่มต้นเตะตัดขาเจาะยาง ตลอดนะเพราะอยู่กันไม่ได้หรอกเป็นประธานไม่กี่ปีเดี๋ยวก็ร่วงหมดนะนี่คือชื่อเสียงที่ประเทศอเมริกาเนี่ยรู้ตัวกันอยู่นะ หนึ่งให้เกียรติสองชื่นชมมองบวกให้ได้ไม่ว่าตามก็จะเกิดขึ้นจงเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมนะเราจะสนับสนุนเราจะทอดตัวลงเป็นผู้รับใช้ ให้ได้ และอันสุดท้ายคือเอื้ออาทรนะเพราะฉะนั้นองค์กรของ ของหมอเขียวเนี่ยเป็นอาหารจานสำคัญของสังคมในยุคปัจจุบันเลยคือลงไปรับใช้ถึงขั้นสุขภาพ ซึ่งคนทั่วไปเนี่ยสังคมไทยเราเนี่ยใช้ปากเก่งมากแต่ใช้มือไม่เป็น ปากเนี่ยพูดตึ๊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 ดถึงอรหันต์ไปแล้ว มือไม่ขยับเลย นะแต่งานของหมอเขียวงานของทีมงานที่มาเนี่ยนะเป็นงานที่ต้องลงไป ถึง นะเขาเรียกว่าลงไปถึงที่เกิดเนี่ยภาษาบาลีเนี่ยเขาเขามีโยนิโสมนสิการเนี่ยนะคือต้องลงไปรับใช้ไม่ใช่เอาแค่ปากพูดนะเพราะฉะนั้นคนชั้นสูงในอนาคตที่เราจะตัดสินได้เนี่ยคือเขาจะต้องลดตัว ลดก้มเอวลงบริการคนอื่น นะคนคนนั้นแหละคือคนที่เราต้องการนะทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่อาตมาเนี่ยเมื่อไปอยู่ไต้หวันเนี่ยอาตมาก็ไปเห็นตัวเองเนี่ยป่วยจะตายอยู่แล้วอาตมาก็ลาออกจากสันติอโศกเลย แล้วก็ไปเรียนรู้ที่ไต้หวันเนี่ย อาตมาไปอยู่มาสิบ สิบกว่าปีปัจจุบันนี้อาตมาประมวลองค์ความรู้หนึ่งคือเรื่องฉือจี้ได้หนังสือหนึ่งเล่มนะก็คือเล่มเรื่องนี้ว่าเขารวมตัวกันเป็นองค์กรได้ยาวนานองค์กรฉือจี้เนี่ยเป็นพุทธมหายานซึ่งขยายตัวเองออกไปทั่วโลกแล้วเจ็ดสิบประเทศสามารถที่จะเป็นกองกำลังห้าล้านคนต้านทานความเลวร้ายของนักการเมืองสองพรรคซึ่งมีสมาชิกอยู่ประมาณพรรคละเจ็ดล้านคนคือพรรคกัวมิงตั๋งกับพรรคมินจิ้งตั๋งแต่หัวหน้าพรรคสองพรรคนี้เนี่ยจะต้องทำตัวเป็นฉันเป็นสมาชิกของฉือจี้ นะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้คะแนนเสียงนะเพราะฉะนั้นถ้าว่าพวกเราเป็นคนไทยอย่าไปรอว่าพรรคนั้นพรรคนี้จะดีเนี่ยนะ ลดตัวเองลงเป็นผู้รับใช้บริการคนรอบข้างโดยใช้วิชาของหมอเขียวเนี่ยซึ่งเหมาะสำหรับฐานของคนไทยมากเลยเนี่ย เราจะสร้างเครือข่าย พลังสีขาวอะนะ แล้วเราจะเปลี่ยนประเทศไทยด้วยคนกลุ่มนี้ ซึ่งในอนาคตเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะประเทศไต้หวันก็ทำสำเร็จมาแล้ว แต่ว่าขอยืนยันนะว่าประเทศไต้หวันเนี่ยเขาทำสำเร็จแล้ว ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่เราลองทำนะ เขาทำสำเร็จแล้วจริงๆนะ ในประเทศไต้หวันเนี่ยไม่มีการข่มขืนกระทำชำเรา ไม่มีการตบตี ไม่มีการแย่งชิง เป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดมากเลยนะ ถ้าใครสนใจเนี่ยอาตมาพาไปทัวร์ได้เลยนะ และสุดท้ายก็คือเรื่องเมื่อไปอยู่ที่นั่นสุดท้ายแล้วอาตมาก็ได้วิชามาคือหนึ่งได้วิชาตบ ขูด ดูด จับ สะบัด เจาะไพเราะดนตรีนะ นี่คือวรยุทธ์เจ็ดของอาตมานะ ตบก็คืออาตมาพวกคุณคงเคยได้ยินนะ เดี๋ยวใครมีเวลาว่างมาให้อาตมาลองตบดู ตบด้วยกำลังภายในนะ เมืองไทยเนี่ยในสมัยก่อนดังเรื่องเรื่องการตบนม ตบนม แต่จริงๆแล้วคุณรู้ไหมว่าการใช้เอวเนี่ยสะบัดเนี่ยเป็นขบวนท่าชั้นสูงของชี่กงของวรยุทธ์เจ็ตลี หลีเสี่ยวหลง หยิบมันทั้งหลายเนี่ยเขาใช้เอวตบ ตบยังไงเนี่ยต้องให้เวลาสอนนะ หมอเขียวกลับไปแล้วเนี่ยอาตมายังจะอยู่อีกสี่เดือน เราอาจจะได้พบกันในอนาคตถ้าหากว่ามีเวลาลงตัวแล้วคุณวงเล็บซื้อตั๋วเครื่องบินให้อาตมาได้ อาตมาจะบินว่อนอยู่ในอเมริกานี่แหละนะ ตอนนี้อาตมาได้รับคำเชิญอันดับแรกแล้วจะไปจอร์เจียนะ แต่ก็จะบินอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าอาตมาเตรียมทั้งอุปกรณ์เตรียมอะไรมาด้วยเพื่อที่จะหนึ่งนะ อาตมามาเจ็ดปีที่แล้วอาตมาสอนแต่กับคนจีน แต่งวดนี้เนี่ยพอได้ฟังว่าหมอเขียวอยากมาเนี่ยหนึ่งอาตมาอยากจะรู้จังเลยว่าหมอเขียวเนี่ยใช้สมุนไพรอย่างไรที่จะมารักษาคน อาตมาเนี่ยไม่มีองค์ความรู้อันนี้เพราะว่าไปเรียนทางด้านกฎหมาย ฉะนั้นมาคราวนี้เนี่ยได้ละ แค่ฟังมา สามสี่ วันเนี่ย อาตมาโกยเลยเพราะว่าอาตมาเป็นนักขโมยความรู้อยู่แล้ว อาตมาขโมยเลยแอบฟังประเด็นไหนเด็ดแล้วอาตมาเป็นเป็นนักจับประเด็นเพราะอาตมาเป็นนักวิจัยนะเพราะฉะนั้นฟังฟังเดินเดินไปไปแต่หูเนี่ยกระดิกตลอดนะจับประเด็นแม่นนักวิจัยจะเก่งนะแล้วก็เป็นนักเขียนบันทึกประจำวัน นักเขียนบันทึกประจำวันเนี่ยจะเป็นนักสรุปสรุปประเด็นได้แม่นเป็นนักถอดรหัสนะอาตมาเขียนบันทึกประจำวันมาตั้งแต่อายุสิบสามจนบัดนี้ก็ยังเขียนบันทึกประจำวันอยู่นะเพราะนี่คือวรยุทธ์ของเรา แล้วพอเราทำอันนี้ได้นะคุณก็จะรู้จักที่จะเอามาใช้นอกจากการใช้อาหารสมุนไพรแล้วเนี่ยสิ่งที่อาตมายังยังอยากจะเสริมเข้าไปก็คือเรื่องอารมณ์นะคนไทยเนี่ยที่เครียดมากๆเนี่ยก็คือเพ่งโทษตำหนิ คุณไม่สามารถเปลี่ยนวรยุทธ์ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณเนี่ยให้เป็นบวกได้เนี่ยคุณเป็นมะเร็งในอารมณ์อยู่ได้นะ ถ้าว่าคุณสามารถมองทุกอย่าง อารมณ์ก็ดีเลือดลมก็ไหลเวียนดีนะก็ตบขูดโคซานะดูดใช้ถ้วยดูดอาตมาก็แค่ให้ดูเฉยๆนะถ้วยดูดเนี่ยเป็นวรยุทธ์ของทางจีนเขานะก็จะเป็นถ้วยดูดดูดขึ้นมา แล้วยังจะมีต่อไปอีกแต่อันนี้มันไม่ใช่เป็นของคนไทยพอดูดลงไปแล้วมีการเดินถ้วย มีการใช้เข็มเจาะดูดเขาเรียกว่า blood letting cupping นะอันนี้พวกเหล่านี้นะจะต้องเข้าค่ายสอน ตบขูดดูดจัด จัดก็คือจัดกระดูกไคโรแพคติกนะที่นี่เรามีเห็นอยู่แล้วก็ไม่ต้องพูดมาก ตบขูดดูดจัดสะบัดนะสะบัดเนี่ยเมื่อเช้านี้เราคงจะเคยได้ยินหลายคนนะโดนอาตมาตบไปเยอะแล้วนะตบแบบสะบัดด้วยนะคือกล้ามเนื้อคนเราเนี่ยเมื่อมีการตบลงไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อที่รัดตัวอยู่ในคลายออกนะเพราะฉะนั้นถ้าว่าอาตมามีเวลาเนี่ยนะอาตมาจะให้ทั้งห้องเลยทุกๆคนเนี่ยลุกขึ้นแล้วตบตัวเอง <laughs> ตบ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 ในไต้หวันเนี่ยนะในในสวนสาธารณะก็จะมีการตบกันทั้งตัวเลย ตบแล้วเลือดลมดีไม่ใช่กูตบมึงมึงตบกูนะ ตบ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 แล้วก็สบายนะก็เป็นอีกวิชาหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากนะไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปตบแต่แค่ทรวงอกอย่างเดียว ตบขูดดูดจัด สะบัดเจาะเจาะก็คือเจาะแล้วสุดท้ายที่อาตมาสอนอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเลยก็คือเรื่องการใช้ดนตรีนะปัจจุบันนี้เรารู้จักแต่เรื่อง acupuncture หรือว่าใช้ ใช้เข็มนะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยการแพทย์สมัยใหม่หรือเรียกว่า alternative medicine เนี่ยได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปถึงขั้นใช้เสียงดนตรีนะแผ่นซีดีที่คุณมีอยู่ประกอบกับเครื่องดนตรีที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นพลังงานที่ทิ่มแทงเข้าสู่ร่างกายอย่างไม่น่าเชื่อถ้าคุณเรียนรู้จักการผ่อนคลายซึ่งมันจะต้องเข้าคอร์สแล้วสอนเหมือนกับ คุณไม่ต้องไปเส้าหลินละคุณเรียนกับอาตมาคุณจะรู้ว่าทำไมเส้าหลินก็สามารถเดินลมปราณขึ้นมาได้บวกกับพลังของ gravity ที่คุณมีอยู่แต่คุณสัมผัสไม่ได้ บวกกับพลังของคอสมอสหรือพลังของจักรวาลซึ่งมันมีอยู่แต่คุณ คุณเอามันมาใช้ไม่เป็นน่าเสียดายมากใช่ไหมพลังอยู่ข้างนอกแค่เพียงคุณรู้จักการเปิดจุดไปหุ้ย ถ่ายพลังงานลงไปที่หยงเฉียนยืนสักพักดูดพลังเข้ามาตัวคุณหมุนเป็นลูกโลกเป็นควงสว่างทำยังไงอย่างเงี้ยนะ และสิ่งเหล่านี้เป็นความรู้ใหม่ซึ่งโลกกำลังพัฒนาไปหลายด้านคนไทยเราเปิดกว้างหมอเขียวเนี่ยเป็นหมอคนแรกเลยซึ่ง mix จีนไทยอินเดียเข้ามานะนี่คือความสำเร็จที่เรากำลังจะพัฒนาไปสู่โลกเหล่านั้นนะส่วนถ้าเกิดสุดท้ายนะจะมาเกินเวลาเข้ามาแล้วนะสุดท้ายถ้าหากว่าท่านสนใจนะเราเราจะคุยหลังจากที่ มีเวลาหรือว่าเมื่อหมอเขียวกลับไปแล้วเนี่ยอาตมายังจะอยู่ที่นี่อีกสี่เดือน หรือถ้าไม่มีเวลาก็ให้คลิกเข้าไปที่ YouTube ความรู้เหล่านี้อาตมาก็ทำให้มันเป็นความรู้ฟรีแล้วก็คือใช้คำว่า L A K K H A N O ลัคโนนะแล้วก็โหลดสิ่งที่อาตมาสอนอยู่เนี่ยในใน YouTube จะมีสอนเป็นภาษาไทยกับสอนเป็นภาษาจีนกลางนะเพราะอาตมาส่วนใหญ่เนี่ยจะสอนกับคนจีนมากกว่านะตะเวนมา ยี่สิบ กว่าประเทศแล้วนะนั่นก็คือหนึ่ง YouTube ลัคโน L A K K H A N O นะลัคโนชื่อเดิมอาตมาคือชื่อสมณะลัคโนนะหรือถ้าหากว่าใครต้องการรูปภาพรูปภาพเกี่ยวกับเรื่องตบขูดดูดขัดสะบัดจอเนี่ยมาโหลดไว้ในใน Facebook ชื่อ เดิมแท้ชาวหินฟ้าก็คือชื่อของอาตมานี่แหละ อาจจะมีรูปอะไรเต็มไปหมดเลยซึ่งเราจะทำให้ความรู้เหล่านี้เป็นอมตะส่วนตัวเราตายไปช่างมันนะ อันสุดท้ายเนี่ยเราอยากจะให้ทุกๆท่านมีความเชื่อมั่นว่าชีวิตของคนเราเนี่ยเป็นอมตะนะเราเนี่ยไม่มีวันตายหรอกเพราะเดี๋ยวนี้มี YouTube มี Facebook งั้นเราตายไปแล้วแต่ความรู้ของเราจะเป็นอมตะตลอดไปนะนะก็ขอจบลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้